เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ EP 2 หรือว่าวันที่ 2 ดี ไม่รู้แต่สังเกตมุมขวาบนครับ เพชรได้หายไป เพราะว่าเราไปทำการสุ่ม ฟูจิโทระ และก็เรียวคุกิวมาเป็นที่เรียบร้อยครับ น่าดีใจจริงๆ เพราะว่า <coughs> ผมชอบฟูจิโทระมาก แล้วก็มันอาจจะแก้ได้ แก้คิซารุได้ โอเค วันนี้จะมารีวิวแค่ฟูจิโทระก่อนนะครับ ส่วนเรียวคุกิวเดี๋ยวเราค่อยรีวิว เริ่มจาก trait ก่อนเลยดีไหมโอเค เริ่มจาก trait ก่อน นี่ครับ เมื่อตัวเองชิงสมบัติได้ทำให้อุกกาบาตตกลงมาต่อเนื่องในระยะเวลาที่กำหนด ความเสียหาย 15% จากพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูนะครับ เยอะนะครับ แล้วก็ความเร็วในการชิงสมบัติอะไรพวกนี้นี่ปกติอยู่แล้ว เหมือนสายวิ่ง แล้วนี่ครับ ระหว่างที่ตัวเองกำลังแบบ มี speed นะครับ เพิ่มความเร็วจะดึงธงได้โดยที่ไม่สนศัตรู ซึ่งมันจะไป combo กับ skill 2ของฟูจิโทระครับ ส่วน trait ก็ประมาณนี้ แบบว่า ย่นสถานะ 80% หายมึนงงอะไรพวกนี้มันก็ปกติ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันเลยครับ เป็นเกมที่ผมอัดไปแล้ว อันนี้คือเกมแรกที่ผมได้จับฟูจิโทระเลยนะครับ ทีมเราก็มีคิซารุ2คนแล้วก็ เรียวคุกิว ฝั่งนู้นก็ฟูจิโทระ2เลยล่ะ โอเค <coughs> เกมแรกผมก็ยังไม่ค่อยได้รู้ถึงแบบ skill ถึงอะไรมันมากครับ เป็นลองๆ วันนี้มีมาให้ดู2เกมนะครับ ก็อันนี้คือ วันที่2แล้วที่ผมเล่น ID นี้มา ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาหรอกครับ เล่นให้เอาเวล8ไปก่อนอะ <laughs> โอเค เรามาดูเกมกันเลยครับ อย่างแรกก็คือสายวิ่งอย่างเราก็คือต้องไปธงกลางนะ ผมลองเลือกที่จะแบบว่าไม่ได้ขึ้นในนั่นไปอะขึ้นเรือไปเพราะว่า จะลองดูว่ามันไวไหม สรุปมันก็ไวจริงๆครับ นี่เราเจอฟูจิโทระนะ skill หนึ่งไป และดึงธงครับ เพราะว่าเราตอนนี้เรามีดึงธงไม่สนศัตรูเอาเรียบร้อย โดนลูดธงไปแบบหน้าด้านเลยนะครับตอนนี้ โอเคแล้ว perfect dodge มาก่อน ต้องดูครับ เพราะว่าเราไม่มี skill เราก็เล่นไม่ได้เลย ตัวละครตัวนี้เราต้องมี skill ครับ เราต้องไปหาช่องดึงธง ตอนนี้มันไม่มีช่องเลยครับ มันไม่มีที่ไปเลยตอนนี้ ฟูจิโทระเขาบวกแบบยับเลยนะครับ 2คน เราลองไปเนียนๆดิ เราเนียนได้เลยนะครับ ดูเลยเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมมาลืมบอกครับ อันนี้ผมมาทดลองใน Event Mode นะครับ ซึ่ง อาจจะ ประสิทธิภาพก็อาจจะแบบประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยว ผมจะไป โอ้โห จังหวะนี้เรา skill หนึ่งค่ากราฟไปได้ก่อน อย่าพึ่งครับ แต่ว่าผมจะไป ปั้นแน่นอนครับ ตัวนี้ปั้นเป็นตัวหลักคู่กับคิซารุเลย แล้วเดี๋ยว สักวันสองวันก็อาจจะมีคลิปแบบว่าตัวหลัก คลิปไต่ rank นะครับ ไม่รู้ว่าอยากดูกันไหม แต่ถ้าอยากดูก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือว่าอะไรได้นะครับ อย่างวันนี้ก็ skill 2ไป skill 2ปล่อยไปครับ นี่เราก็เชิงกันธงนะ แต่เรากันไม่ได้หรอกครับ เราไปกันก็น่าจะตาย ตอนนี้กราฟเดินมาแล้วครับ แย่ละ กราฟเดินมาจังหวะนี้ โอ้โห ไม่โดน แล้วก็ skill หนึ่งโอ้โห ตายครับ โดนกราฟครับ โอ้โห โอเค เราได้ทำการเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว ตอนนี้เหลืออีก1นาที เดี๋ยวคุกยิวเราก็กันบ้านได้แบบโคตรเฟี้ยวนะ เราไปธงกลางเลยครับ เราไปธงกลาง ตอนนี้ อ๋อ ธงกลางเพื่อนเราจัดการได้แล้ว <coughs> ตอนนี้ 3-2 ครับ ถ้าเป็นปกติก็โซนแค่ธงกลางก็คือเรียบร้อยแล้วครับ โซนธงกลางก็ชนะแล้ว จังหวะนี้เก็บมาได้อีกเป็นคิวฟรี 5ฟรีไป แค่ยืนโซนตรงกลางก็ชนะแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ฟูจิโทระเขาดึง แต่ว่ามันไม่ได้ดึงธงเหนียวขนาดนั้นนะครับ ฟูจิโทระก็ skill หนึ่งไปจังหวะนี้ ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นครับ มันตัวละครมัน ต้องแบบมี skill เล่นหาจังหวะเล่นจริงๆครับ แต่ว่าตอนนี้อันนี้โกงจริงไอ้อันเรียกอุกกาบาตเนี่ย <laughs> ถ้าดึงธงมันเท่สุดแล้วมั้งในเกมนี้ผมว่า skill 2ไปครับ นี่ครับหวดไป เกมแรกก็น่าจะไม่มีปัญหานะ หลบไปครับ โอเค เกมแรกก็ชนะไปได้ครับ เล่นไม่ได้ดีขนาดนั้น เดี๋ยว <laughs> ลอง ไปดูกันต่อที่เกมที่2กันเลย โอเคครับ มาครับ อันนี้คือเกมที่2กับด่านเดสโรซาแล้วเราก็ เลือกฟูจิโทระมาเหมือนเดิม ทีมฝ่ายตรงข้ามนี่มีฟูจิโทระ ผมว่าด่านนี้ฟูจิโทระอาจจะเก่งกว่าด่านเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ โอเค อย่างแรกเลยครับ ไปธงกลางก่อนนะ เราต้องไปถึงธงกลางให้ไวสุดนะครับ เพราะตัวมันค่อนข้างไม่ได้บางขนาดนั้นนะ ในโหมด หรือว่ามันเป็นโหมดแบบอีเวนต์ก็ไม่รู้นะครับ อีเวนต์ เวลแค่80ก็ไม่แน่ใจ โอเคครับ เราปล่อย skill 2ไปตรงนี้ โอเค เราได้ธงกลางนะครับ ผมจะไปธง B ต่อเลยนะ วันนี้ เกมนี้ผมจะลองเล่นเป็นสายวิ่งจ่าเลยนะ แบบวิ่งอย่างเดียวอะ โอเคครับ ปามา โอเค ไปครับ ไป ปล่อย skill 2 หลบ โอ้โห จะปล่อย skill 1ลูกนี้ไม่ทันครับ ไม่ทัน ตอนนี้ธงเราก็ นำอยู่4-1นะครับ เราก็ต้อง ตามหลักก็ต้องแบบยืนโซนๆไปก่อนอะลูกนี้มันดึงเลยว่ะ มันดึงเลยว่ะ เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้เราตามนะครับ ตอนนี้เราตาม3-2แล้ว พยายามหาธงเล่นนะครับ ผมหาธงดึงอยู่ หา skill ไม่มีเนี่ย โอเค skill 2มาแล้วครับ ไป ชนไปก่อนชนไปก่อนเราไปธงบ้านเขาเลยนะ ไปป่วนธงบ้านเขาเลยครับ ลูกจังหวะนี้โดนเอ้าแต่ว่า เหมือนจะเรียบร้อยไปแล้วเรียวคุกิวโดน คิซารุเราเก็บไป ปึ๊บ โอ้พยายามออกมาผมพยายามออกมา เพราะตอนนี้ธงเราตามครับธงเราตามแบบตามจัดเลย โอเคผมไปธงบีก่อน ปามาเราต้องหลบครับหลบปึ๊บหลบมาเก็บเลือดหลบมาเก็บเนื้อแล้วก็ดึงธงบีฟรีๆไปเลย ช็อตนี้ ตอนนี้มันมีคนมาพยายามจะมาเอาธงครับ2คนเราไม่ควรกันนะครับเราไปดีกว่า เราไปเราให้คนอื่นกันเราให้คุณคิซารุหรือว่า เรียวคุกิวกันเรียวคุกิวไปไหนเนี่ย โอเคเราได้ธงกลางแล้วเนี่ยครับมันก็จะโดนตลอดครับเนี่ยมันการธง ผม skill หนึ่งไว้ skill หนึ่งแล้วก็ไปนะไปดึงธงต่อเลยอะ เราเป็นสายวิ่งครับเราการธงไม่ได้อยู่แล้วเราต้องแบบ อย่างนี้แหละครับ หลบปลาก่อนโอ้โหเกือบแล้ว ผมดูนะดูว่าจะไปไหนต่อตอนนี้โดนลุม2อีกแล้วครับมันดึงธงได้ก็โดนเอาคืนตลอดอะ เล่นยากอะเกมนี้ โดนครับแล้วลุกช้าด้วย โอเคไปดีกว่านี่ไงเอาคืนเอาไปก็เอาโอ้โห โอเคครับต้องเอาเรียวคุกิวออกมาก่อนนะ ไม่งั้นไม่ทันละ ปล่อย skill 2ไปแล้วก็จังหวะนี้ต้องทำยังไงจังหวะนี้ผมเดิน และ skill 2ตายไป2โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย คลิปหน้าจะเป็นเรียวคุกิวอย่างแน่นอนนะที่เราจะมารีวิวกัน โอเคก็จบไปแล้ว2เกม
ああ、その気なら分かったよ。
โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวแบบฟูจิโทระแบบค่อนข้างกากๆเลยก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เพิ่งเล่นนะเดี๋ยวแต่ตัวนี้ผมว่าเป็นตัวหลักแน่นอนฟูจิโทระผมชอบอยู่แล้ว แล้วก็ตัวมันเล่นได้ครับวิ่งได้ โอเคอันนี้ครับก็จะเป็นตี้หลักนะผมจัดซับก็จะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยว ถ้ามันอัปเดตยังไงก็เดี๋ยวจะพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูครับ นี่วันนี้ฟูจิโทระ ก็จะประมาณนี้ครับเหรียญก็ผมมันมีเหรียญฟรีจากอีเวนต์นะครับมันสามารถใส่ได้นะครับ อันนั้นเอาใส่ไปก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องทำเหรียญก็ได้แต่ว่าผมก็จะไปทำอยู่ ผมเล่นให้เวล8เพราะว่าจะไปทำเป็นออฟเหรียญลูฟี่เดสอยู่เป็นเหรียญสายหมัดครับ แต่ว่านี่ครับใส่เหรียญอะไรก็ได้เนี่ยใส่ไปก่อนอะ เดี๋ยวผมค่อยมาใส่ทีหลัง เนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดูทานเหรียญนี่ เนี่ยครับผมกะทาน ลูฟี่เดสอยู่แล้วครับแล้วก็ยัดอาจจะยัดออฟ18ไม่ก็ยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคสำหรับคลิปหน้าเนี่ยครับจะเป็นคลิปของเรียวคุกิวนะครับที่ผมจะมารีวิวแบบ ในโหมดอีเวนต์เหมือนกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub บ๊ายบายครับ